ในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเก็บศัพท์จีนวันละนิดนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเจอกับ 25 คำศัพท์นะคะที่เจอได้ในห้องครัว มาดูคำแรกกันค่ะว่าในห้องครัวนะคะเราจะเจออะไรบ้าง คำแรกนะคะก็จะเป็นกัว กัวนะคะก็จะแปลว่ากระทะนะคะหรือหม้อ ต่อไปค่ะเจียนกัวนะคะเจียนกัวก็คือกระทะทอดเนาะซึ่งคำว่าเจียนเนี่ยก็จะใช้ในกับการทอดนะคะหรือว่าเป็นการนำสิ่งนั้นนะคะไปจี่บนกระทะก็ได้นะคะแบบแบนๆต่อไปค่ะผิงตี่กัวนะคะผิงตี่กัวก็คือกระทะท้องแบนนะคะต่อไปนะคะก็คือเฉากัวนะคะเฉากัวก็คือกระทะผัดค่ะซึ่งคำว่าเฉาแปลว่าผัด ต่อไปนะคะเตี้ยนกัวเตี้ยนกัวนะคะคือหม้อไฟฟ้านะคะหรือว่ากระทะไฟฟ้า ไปค่ะเตี้ยนฟ่านเปานะคะเตี้ยนฟ่านเปาก็คือหม้อหุงข้าว ต่อมาค่ะเฉาจื่อนะคะเฉาจื่อช้อนชาจื่อชาจื่อส้อมไขว้จื่อนะคะไขว้จื่อก็คือตะเกียบผานจื่อผานจื่อจานหวานหวานชามนะคะหรือว่าถ้วยเป้จื่อเป้จื่อนะคะก็คือแปลว่าแก้วนะคะหรือว่าบางครั้งก็จะเรียกว่าถ้วยก็ได้อย่างเช่นถ้าเกิดใช้ในถ้วยชาอะไรอย่างนี้ก็สามารถเรียกว่าเปจื่อได้ เตา เตา มีด เตาจี้ เตาจี้นะคะก็คืออุปกรณ์เชือดหั่นนะคะคำว่าจี้เนี่ยแปลว่าอุปกรณ์นะคะเตาก็มีดเนาะอุปกรณ์มีดนั่นเอง ต่อไปค่ะเชียไช่ปะนะคะเชียไช่ปะก็คือเขียงเนาะคำว่าเชียนะคะแปลว่าเชือดหรือว่าหั่นเนาะไช่ก็คือผักนะคะหรือในที่นี้ก็อาจจะสื่อถึงอาหารหลายๆอย่างเลยป่านก็คือจะเป็นแผ่นแบนๆแบบนี้นะคะดังนั้นเชียไช่ป่านก็คือเขียงเว่ยปัวหลูนะคะเว่ยปัวหลูก็คือไมโครเวฟ ไปค่ะเจิงกัวนะคะเจิงกัวก็คือหม้อนึ่งนะคะหรือว่ารังถึงเนาะซึ่งคำว่าเจิงเนี่ยจะแปลว่านึ่ง ต่อไปค่ะสีหวานจีนะคะสีหวานจีก็คือเครื่องล้างจานฉุยหูฉุยหูกาต้มน้ำข่าวเซียงข่าวเซียงนะคะเต้าอบคงชี่จ๋ากัวคงชี่จ๋ากัวนะคะคือหม้อทอดอบลมร้อนนะคะหรือว่าหม้อที่เราไว้ทอดลมร้อนนั่นเอง 冰箱冰箱ตู้เย็น调味品调味品นะคะก็คือเครื่องปรุงรส ต่างๆเนาะตรงนี้ก็จะรวมแบบซอสพวกรวมไปแล้วแบบผงชูรสอะไรอย่างงี้นะคะหรือว่าน้ำปลาอะไรอย่างงี้ก็จะเป็น调味品ไปค่ะ过滤器过滤器นะคะก็คือที่กรองน้ำเนาะซึ่งคำว่า过滤นะคะก็คือเกี่ยวกับการกรองนะคะ器ก็คือเหมือนอุปกรณ์หรือว่าเครื่อง垃圾桶นะคะ垃圾桶ก็คือถังขยะค่ะซึ่งแบบ垃圾เนาะก็แปลว่าขยะนะคะ桶ก็คือถังนั่นเองนะคะยังไงเนี่ยถ้าเกิดใครนะคะอยากที่จะทบทวนคำศัพท์นะคะก็สามารถเปิดดูได้แล้วก็สามารถที่จะออกเสียงตามกันได้ค่ะ